โอเค ช่วงนี้ก็ หายจากอาการท้องเสียแล้วนิดหน่อย ยังไม่ 100% แต่ ก็มันว่างเนาะต้นไม้มันเริ่ม เนี่ยตะไคร่เริ่มจับแล้วเพราะว่ามันร้อนมาก ต้นพันธุ์ต้นเบี้ยที่เพาะไว้ก็เริ่ม จะโตสวยแล้ว ก็วันนี้จะ มาทำการเพาะปลูกนะครับ คืนนี้ คือไม่ เวลาว่างอะเนาะเราไม่รู้จะทำอะไรเหล้าก็ไม่ดื่มแล้วเราไม่ดื่มเหล้าแล้วเราเลิกเหล้า ไม่ใช่เลิกดิพัก ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักเหล้าว่าจะกะจะกินปีหน้า ปีนี้พักก่อนร่างกายรู้สึกมัน ไม่รู้อะเราสัมผัสของเราเองได้เราก็เลยอยากพักกันบ้าง วันนี้ก็เลย กะจะมาปลูกผักก็เตรียมวัตถุดิบ ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอันนี้กระมังล้างน้ำล้างเพราะว่า จะล้างไอ้นี่มันล้างตะไคร่ออก แล้วก็จะเป็นพวก อันนี้คือ ก็เรียกว่าอะไรไอ้ ถาดเพาะไม่ใช่ดิกระจอกนะ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรกันเขาเรียกว่า เป็น นี่ที่ใส่พันธุ์มันแต่แบบนี้ไม่ดีนะใช้ทีเดียวก็ทิ้งเลยเพราะว่าเรา ทดลองปลูก ซื้อถ้าซื้อก็ซื้อเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบพลาสติกอาจจะดี ใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้หลายรอบแต่แบบนี้ใช้แล้วทิ้งไม่ดีก็ เตรียมมาเยอะอยู่แล้วก็ เป็นกล่องโฟมที่ตัดไว้ ก็จะตัดประมาณผมทำไม่ได้มืออาชีพนะผมทำ ก็ พอได้อะทำ ด้วยความรู้เราอะ ผมไม่ได้มืออาชีพเราไม่ได้ทำได้สวย เอาแค่ผักเรา ลงแปลงได้แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็สวยอยู่นะ ผมก็ว่ามันสวยอยู่ ก็ใบกำลังขึ้นแล้วอันนี้จะเป็นประกาศขาวมั้งผมไม่รู้ชื่อมัน แต่ผมลองมาปลูกดูผมเห็นเขาเอามากินกับส้มตำบ่อยๆแต่มันจะห่อเป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นกาบแต่ของเราไม่รู้มันจะเป็นยังไง ก็มารอลุ้นกัน ก็ใบใหญ่สัก ฝ่ามือไม่ถึงแล้วมั้งประมาณสักฝ่ามือนี่ก็ จะถึงไหมไม่ถึงมั้งสักครึ่งฝ่ามือก็กินได้แล้วมั้งผมว่า ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยต้นนี้สวย กำลัง แต่ต้องดูที่ใบมันนะจริงๆนะถ้าดูต้นไม้นะผมขอแนะนำให้ดูที่ใบ ถ้าใบมันเขียวอย่างเงี้ยเนี่ยเขียวเขียวอ่อนๆเขียว เขียวอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะสวยนะผมว่ามันสวยนะ คือมันจะสมบูรณ์ แต่ถ้าเขียวเหลืองๆเป็นเหลืองๆริมๆเป็นเหลืองๆอันนี้มันเขียวอยู่นะ แต่ไม่เหลืองริมมันเหมือนดูในกล้องเหมือนจะเหลืองนะ แต่ไม่เหลืองไม่เหลืองไม่เหลืองเขียวดีอยู่ มันจะเขียวประมาณเนี้ยเห็นไหม ก็คือ มันจะสมบูรณ์อะผมว่ามันได้กินปุ๋ยแหละ ปุ๋ยเราถึงมันก็โอเคมันปุ๋ยน้ำปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็ไปซื้อได้ตาม ร้านทั่วไป ตามร้านเกษตรแหละเกษตรทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดแจมแต่เพิ่งเอาลง ก็ได้อยู่แต่ ก็มารอลุ้นกันสลัดนี่ผมว่าปลูกยากสุดแล้ว แต่อันนี้ผมเพิ่งปลูกครั้งแรกก็ถือว่าได้ผลเลย เขียวสวยดีเนี่ย ก็โอเคครับก็กำลังจะปลูกงั้นคืนนี้ก็เดี๋ยวปลูกผัก ต่อกันเลยนะฮะ มันว่างเนี่ยก็จะนั่งอย่างเงี้ยมุม ของโรงงานผม ก็มุมเล็กๆของผมเนี่ย เขาก็จะดื่มเหล้ากันกินเหล้ากันส่วนเราไม่กินเหล้าเนาะไม่ดื่มเนาะ ก็ต้องเข้าใจอ่ะ อยู่ในมุมของเราดีกว่าหาอะไรทำนะคนที่คิดที่จะเลิกเหล้าไม่ใช่เลิกหรอกก็คิดจะหยุดพักเหล้าพักร่างกาย ก็หากิจกรรมทำเหมือนกับผมทำเนี่ย ครับผมค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักถ้าใคร ยังไงก็ อยากจะรู้วิธีปลูกผักดู YouTube เลยครับผมไม่ใช่มืออาชีพ แต่ผมก็จะพยายามฝึกฝนหรือไม่ก็สรรหาความรู้จน ตัวเอง มีฝีมือพอสมควรเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆก็แล้วกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของผมจริงๆผมไม่เป็นหรอกครับไม่มืออาชีพแล้วก็ ผมเชื่อว่าใจรักอย่างเดียวแหละถ้าใจไม่รักใจไม่มืออาชีพมันคงไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ใจรักแหละถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง เรา ไม่เลิกมันก็คงจะเป็นวันของเราโอเคครับก็ จะนานเกินไปยาวเกินไปก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ จน วันได้กินนู่นแหละ ถือว่าประสบความสำเร็จของผม ก็จะประมาณนี้ครับลากันไปค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผม